อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันนะคะ นิทานเรื่อง คนหัวร้อน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายและเด็กหญิงสองคน เติบโตมาด้วยกัน เด็กชายมีชื่อว่าไม้ เป็นเด็กนิสัยอารมณ์ร้อน ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห ส่วนเด็กผู้หญิงมีชื่อว่าน้ำ กลับมีนิสัยตรงกันข้าม ใจเย็น สุขุม อ่อนโยน ทั้งสองมักไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ไม้ก็ไปมีเรื่องทะเลาะกับคนอื่นๆ ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องปกติของไม้ เพียงแต่ว่าครั้งนี้ไม้โกรธมาก โมโหมาก หงุดหงิดมาก รู้สึกหัวร้อนไปหมด จนในที่สุดหัวของไม้ก็มีไฟลุกขึ้นมา ไม้โวยวายด้วยความเจ็บปวด น้ำที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน เห็นก็ตกใจ เธอจึงรีบเข้าไปกอดไม้ หัวของเธอแนบกับหัวของไม้ และทันทีที่เส้นผมของเธอสัมผัสกับผมของไม้ ผมของเธอก็มีน้ำออกมา ดับไฟที่หัวของไม้จนหมดสิ้น เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับทั้งคู่อีกหลายครั้ง จนน้ำพูดกับไม้ว่า เธอต้องหัดใจเย็นลงบ้างนะ ฉันคงไม่ได้อยู่ช่วยเธอตลอดไปหรอกนะ และหลังจากที่น้ำพูดคำนั้นออกมา ไม่นานครอบครัวของเธอก็จำเป็นต้องย้ายไปทำงานที่ห่างไกล ซึ่งเธอก็ต้องไปกับพวกเขาด้วย หลังจากที่ทั้งสองคนแยกจากกันนั้น ไม้ก็ยังคงมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็มีเรื่องโมโหหงุดหงิดอยู่เสมอ แต่ไม้ก็พยายามควบคุมอารมณ์และก็ระงับอารมณ์ให้ได้ดีขึ้นใจเย็นลง จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์น่าเศร้าก็เกิดขึ้น ไม้ทะเลาะกับคนอื่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ว่าจะพยายามหายใจลึกๆ เพื่อทำให้ใจเย็นลงแค่ไหน พยายามที่จะใจเย็นลงแล้ว แต่ก็ยังทำไม่สำเร็จ ไม้ไม่สามารถลดอารมณ์โกรธลงได้เลย เขาหงุดหงิดมากขึ้น โกรธมากขึ้น โกรธจนหัวร้อน และในที่สุดหัวของเขาก็ติดไฟขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ว่าจะทำอย่างไร หัวเขาก็ไฟไม่ดับลง ไม่ว่าจะเอาน้ำมาราด เอาผ้ามาพัน หรือเอาหัวคลุกกับดิน ไฟก็ยังคงไหม้อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งไหม้ตั้งแต่หัวจนหมดตัว เหมือนไม้ขีดไฟ ชีวิตคุณมีหรือเปล่า ใครสักคนที่คอยปลอบคุณ คอยห้ามไม่ให้คุณโมโห ไม่ให้คุณหงุดหงิด แล้วก็ให้คุณใจเย็นๆลง ความโกรธ ความโมโห ความหงุดหงิด เกลียดชังนั้นน่ะ ก็เหมือนกับไฟ ไฟที่เผาผลาญทำลายตัวเราเอง เคยสังเกตไหมว่าหลังจากโมโหมากๆ หงุดหงิดมากๆแล้ว พอกลับมาสู่ภาวะปกติ คุณก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลียมาก ค่ะ ก็นั่นแหละ รู้ความรู้สึกด้านลบต่างๆ มันมักจะกินพลังงานเราไปมากจริงๆ และยังเป็นพิษต่อร่างกายของเราอีกด้วย และเมื่อเป็นบ่อยๆเข้า ผลที่เกิดขึ้นมันก็จะยิ่งมากขึ้นและหนักกว่านั้น มันจะทำร้ายตัวคุณและคนรอบข้างคุณด้วย แม้ว่าคุณจะมีคนคอยห้ามคอยปลอบ แต่ไม่มีใครอยู่กับคุณตลอดเวลา ดังนั้นคุณจะต้องพึ่งตนเอง แล้วก็จัดการกับอารมณ์ตรงนี้ ถ้าจัดการไม่ได้ก็หาทางระบาย ไม่ว่าจะเป็นการต่อยมวยออกกำลังกายหรือวิ่งเล่นเกม หลีกหนีผู้คนไปตะโกนดังๆ สิ่งที่ต้องทำก็คือค่อยๆคิด ค่อยๆดูว่าเราโกรธเพราะอะไร เกลียดเพราะอะไร แล้วถ้าเวลาที่เราโกรธเราแสดงอารมณ์และจะมีผลอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆคิด ค่อยๆมอง ในตอนแรกๆ อารมณ์ก็ยังคุกรุ่นอยู่ เป็นธรรมดาแหละ แต่พอทำบ่อยๆ คุณจะเข้าใจและใจเย็นลงได้ เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็โกรธน้อยลง